สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของฟิล์มนะฮะผมฟิล์มเองนะครับผมก็มาอยู่กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะเช่นเคยนะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่เนื่องจากว่ายุ่งมากเลยนะในเรื่องของ หน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบด้วยอะไรประมาณนี้นะโอเค ทีนี้คลิปนี้จะมารีวิวตัวละครกันหน่อยนะครับที่ผมได้มาจากการเปิดกาชาปองนะครับ ผม ไม่ได้เล่นแบบเติมเงินนะผมเล่นแบบเป็นแบบเล่นเรื่อยๆเล่นฟรีสายฟรีเลยนะ ตัวละครที่จะรีวิวต่อไปนี้นะก็คือตัวนี้ โกจิต้าซูเปอร์ไซย่า4นะครับผมซึ่งเกิดมาจากโงกุนกับเบจิต้าซูเปอร์ไซย่าขั้น4นะครับหรือซูเปอร์ไซย่า4เกิดการฟิวชั่นหรือรวมร่างกัน นะ ก็จะมีความพิเศษของมันคือ เป็นผู้นำนะเป็นตัวนำของ GT Hero นะครับค่าเก็บในคลิปบวก4นะครับแล้วก็ HP Attack Defense 220% เลยทีเดียวนะครับถ้ามี GT Hero ที่แข็งแกร่งที่สุดนะตอนนี้ก็ เล่นได้สบาย ทีนี้มาดูSuper EZA กันนะครับกับ Vegeta Super Saiyan 4นะครับ ก็ฟาร์มกันหลังไมค์เล่นกันหลังไมค์เลยทีเดียวนะตอนนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ โงกุลนะซูเปอร์ไซย่าขั้น4หรือซูเปอร์ไซย่า4นะลิ้นพันและซูเปอร์ไซย่า4นะครับที่ได้รับการ Super EZA เพื่ออัปเกรดความแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกนะ เดี๋ยวมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เปิดจากคูปองนะคูปองที่ได้มาจาก การเล่นฟรี นี่เลยนะ โงกุนแบล็กนะครับหรือโกคูแบล็กนะครับผมซูเปอร์ไซย่าโรเซหรือซูเปอร์ไซย่าโรสก็ได้นะแต่เรียกนะครับแล้วก็ซามัสด้วยนะครับแต่ตรงนี้ที่ผมคลิกเนี่ยนะ คือตัวนี้มาดูความพิเศษของมันก่อนนะครับผม ความพิเศษของมันคือ ผู้นำซูเปอร์บอสนะครับ คลิป4 HP Attack Defense 220% เลยทีเดียวแล้วก็มี นะ โกคูแบล็กนะครับที่เป็นโคลน ตัวนี้ที่ผมฟาร์มหลังใหม่เลยแล้วก็มีตัว prototype ด้วยนะ แล้วก็มี Super EZA นะคือตัวนี้ ส่วนซามัสที่รวมร่างกันนะครับยังทำไม่เสร็จเลยนะครับก็เล่น EZA แล้วนะครับผม แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่เพิ่งเล่นหลังใหม่ไปก็คือนี่ครับ ก็ LR Vegeta Trunks นะ LR Vegeta Trunks ก็นี่นะได้รับการ EZA มาแล้วนะครับ ผู้นำ Future Saga นะครับก็Attack Defense เพิ่มขึ้น 170% นะ โอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะลองเล่นกันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวกันคร่าวๆก่อนนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ